สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่หลงเสน่ห์ในความน่ารักของคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ดูนะคะว่าใครที่แอบหลงเสน่ห์คุณอยู่ วันนี้ไม่มีราศีนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่กำลังหลงเสน่ห์ใครอยู่ ขออนุญาตดูนะคะ3ดาบ7ไม้7ดาบ The High Priestess 7เหรียญ คนที่หลงเสน่ห์คุณอยู่นะคือคนที่มีประเด็นกับคุณคนที่มีเรื่องไม่เข้าใจกับคุณหรือว่าเขาคนนี้อาจจะเคยอกหักเสียใจมาก่อนได้นะคะ หรือว่ามีการบล็อกกันไปไม่พูดไม่คุยกันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ เขาและคุณนะคะอาจจะสื่อสารกันได้ทางโทรจิตนะคะหรือว่าสายจิตวิญญาณนะคะหรือว่าเป็น soul connect ได้นะคะคุณฝันถึงเขาเขาฝันถึงคุณหรือว่ารับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันได้ เหมือนตอนนี้นะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขาต้องการคุณนะคะเขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ7ดาบนะคะคุณเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะหรือว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Emperor The World 9ถ้วย The Star The Hierophant เขาคนนี้นะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เจ้าของกิจการนะคะมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนกับคุณได้หรือเขาอาจจะเกิดในราศีเมษได้ในบางท่านนะคะ The World เขาเป็นคนที่ รอบรู้นะเป็นคนที่เปิดโลกกว้างชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณและเขาอาจจะรู้จักกันทางสื่อออนไลน์ได้นะคะหรือว่าเขาอยู่แดนไกลต่างประเทศได้นะต่างจังหวัดได้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะมีผู้คนรายล้อมมีผู้คนเข้าหานะคะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะคะเขาเป็นคนที่เป็นดาวเด่นนะคะเป็น star seed ได้ The Star นะคะหรือว่าเป็น light worker ได้นะคะ เป็นคนที่เยียวยาจิตใจผู้คนได้หรือว่าเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรครูบาอาจารย์นะคะสาย healing จิตใจได้นะคะเขาดูโดดเด่นและมีเสน่ห์นะคะ เขาเป็นคนที่รักษาความถูกต้องความยุติธรรมนะคะหรือว่ายึดหลักความถูกต้อง อาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระได้ในบางท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือชอบ ให้ผู้อื่นนะคะ แล้วเขาก็อาจจะอยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Moon 10 ดาบนะคะ สามเหรียญ The World The World The Chariot เขาคนนี้ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือว่าทำงานก็มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างชาติกับคุณได้นะคะอยู่แดนไกลกับคุณได้ The World มานะคะคือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศได้นะคะหรือว่า เขาอาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้ ตอนนี้เขาคิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะ The Moon มีความรู้สึกคิดถึงกังวลใจเรื่องของคุณเป็น10ดาบนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันได้หากคุณและเขาเคยมีเรื่องที่มีประเด็นไม่เข้าใจกันตอนนี้เขาเสียใจนะคะเขาอยากจะขอโทษคุณนะคะในเรื่องราวหรือในอดีตที่ผ่านมา เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณตอนนี้เหมือนเขากำลังวางแผนนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะว่าบุคลิกลักษณะของเขาเป็นแบบไหนนะคะคนที่ กำลังหลงเสน่ห์คุณอยู่นะคะ ซามูไร พรแสวง ถึงเส้นชัย ไปด้วยกัน นางงาม เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะรูปร่างดีหน้าตาดีบุคลิกดีนะคะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะนางงามหรืออาจจะรักเด็กได้ในบางท่านนะคะ เขาเป็นคนที่มีพรแสวงนะคะหรือว่าพรสวรรค์ได้นะบางท่านอาจจะชอบเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลหรือถ้าไม่ใช่เล่นกีฬาคืออาจจะมีความสามารถอย่างอื่นที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวเป็นความสามารถที่ เหมือน ฟ้าประทานนะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เขาดูโดดเด่นได้นะคะ ซามูไรเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตนะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆเขาอาจจะผ่านเรื่องราวหรืออุปสรรคต่างๆมามากมายนะคะด้วยความตั้งมั่นมุ่งมั่นของเขาเอง เขารู้สึกว่าคุณคือ Two of Cups ของเขานะเขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆนะเขาอยากจะฝ่าฟันไปพร้อมกับคุณนะคะคุณและเขามีความเหมือนกันนะคะเขาอยากจะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างและฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมกับคุณนะคะ ถึงเส้นชัยเขาจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นะคะเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ทางสามแพร่ง พูดไม่ออก ความฝัน ถูกรบกวน ประสบการณ์ที่ดี ตอนนี้นะคะเขาคิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะเหมือนเป็นอะไรที่จะต้องใช้ความคิดแล้วก็มีการตัดสินใจนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเขา เขาพูดไม่ออกนะเขาอาจจะเคยทำเรื่องผิดพลาดระหว่างคุณกับเขาไปนะตอนนี้เขาอาจจะต้องรวบรวมความกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาและคุณอาจจะเป็น soul connect กันนะคะฝันถึงกันรู้สึกถึงกันคิดถึงกันนะคะมีการ สื่อสารกันได้ทางโทรจิตนะคะ ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือน พลังงานของเขานะคะไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ การที่คุณและเขาได้เจอกันเขารู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขานะคะ สติสัมปชัญญะ ชีวิตอิสระ พิเศษ เสน่ห์ดึงดูด ความทรงจำที่ดี เขาคนนี้นะเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะใช้คำพูดนะคะในการสื่อสารในการทำงาน พูดแล้วมีคนสนใจนะคะเป็นคนที่ใช้คำพูดนะคะในการทำงาน อาจจะเป็นนักร้องพิธีกรได้นะคะ เขามีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะหรือว่ามีอาชีพที่เป็นเจ้าคนนายคนเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เขารู้สึกพิเศษกับคุณนะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นคนที่มีความรู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นนะคะอาจจะทำให้เขารู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้คุณได้นะคะ คุณมีแรงดึงดูดกับเขาคุณมีเสน่ห์นะคุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ทั้งภายในและภายนอกนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่คุณอาจจะมีความทรงจำดีๆร่วมกันในอดีตหรือคุณอาจจะมีความผูกพันร่วมกับเขาในอดีตนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นความรักในอดีตชาติได้รู้สึกเจอกันแล้วรู้สึกผูกพันเหมือนรู้จักกันมานานนะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะอยากจะบอกอะไร เบื่อหน่าย ต้องมีสมาธิ ผู้มีเมตตา ชัยชนะ ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่นะคะมีความกังวลใจมีความไม่เข้าใจกับคุณ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่กับตัวเองหรือว่าลองคิดทบทวนกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา เขาคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถได้รับชัยชนะได้นะคะหากเขาได้ตื่นรู้หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะขอบคุณนะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ